แสนเพลินใจไหว้พระทำบุญ กุศลเพิ่มพูนเกื้อกูลพระธรรมนำพา กราบไหว้มงคล เขตหนอารามวัดวา แดนศาสนา ได้มาร่มเย็นร่มใจ วัดป่าประดู่มงคลมากมี แดนธรรมแห่งนี้ เป็นที่พึ่งทางใจ พี่น้องญาติโยม ท่องเที่ยวทำบุญกราบไหว้ สงบจิตใจ เมื่อไปวัดวาอาราม กราบองค์พระนอน ตะแคงซ้ายหนึ่งเดียวในโลก พระนั่งพุทธปาง ป่าเลไลบารมีล้นหลาม
นะคะประเพณีรดน้ำดำหัวนะคะถือว่าเป็นประเพณีอันดีงามประเพณีหนึ่งนะคะที่ชนชาวไทยนะคะถือปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นระยะเวลานานค่ะ
ครับท่าน
การรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ
ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ในโอกาสนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านนำโดยท่านพ่อเมืองระยองที่เคารพ ครับแล้วก็ขณะนี้นะครับท่านพิสมัยสุปนันตเลิศนะครับ ประธานผู้พิพากษาศาล ร่วมรดน้ำขอพรจากผู้ใหญ่ พ่อเมืองที่เคารพของเราท่านสมศักดิ์สุวรรณสุจริตนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะครับหาโอกาส เวลาที่จะ ที่มาได้ยากนะครับเพราะวันนี้วันที่ 13 เมษายนเป็นวันเรียกว่างานตรงกันทุกแห่งนะครับวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองท่านสมศักดิ์สุวรรณสุจริตนะครับและท่านนิภาสุวรรณสุจริตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดระยองนะครับก็ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้นะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับก็มี ท่านผู้มีเกียรติที่มาเป็นผู้ใหญ่นะครับให้เกียรติมาเป็นผู้ใหญ่ ให้พรกับพวกเราวันนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับลูกค้าของสตาร์พลาซ่าพี่น้องประชาชนมาร่วมกันรดน้ำ ดำหัวขอพรจากผู้ใหญ่เพื่อเป็นสิริมงคล ปีใหม่ไทยสงกรานต์ในปีนี้นะครับขอเรียนเชิญทุกท่านแล้วครับทยอยกันเดินทางมาถึงแล้วครับรวมทั้งคุณสมพรเกิดงามด้วยนะครับคุณอา
ค่ะ นะคะท่านใดนะคะที่วันนี้นะคะจัดของเรียบร้อยแล้วนะคะขอเรียนเชิญนะคะมาร่วมพิธีรดน้ำดำหัวนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ของจังหวัดระยองนะคะหลายๆท่านเลยซึ่งวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดระยองด้วยนะคะท่านให้เกียรติมานั่งในพิธีรดน้ำดำหัวในวันนี้ด้วยนะคะรวมถึงท่านอื่นๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านอิทพงษ์ชิตวงศ์ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะศาลแรงงานภาค 2ท่านวิทูลชุนชาติประเสริฐนะคะผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดระยองท่านนุชนานะคะเกษตรสาระผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดระยองท่านอรุณวิชกิจนะคะผู้อำนวยการขนส่งจังหวัดระยอง ท่านอาจารย์อรพินสว่างจ้านะคะผู้ทรงคุณวุฒิศูนย์วัฒนธรรมจังหวัดระยองค่ะท่านวรรณสิริวรสิทธิ์ท่านอรพันธ์รวมดลินนะคะท่านราวัณคชเวช ผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดระยองนะคะซึ่งวันนี้นะคะทุกท่านให้เกียรตินะคะมานั่งนะคะให้เราได้รดน้ำดำหัวนะคะทั้งขอขมาและขอพรต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่วันนี้ตั้งใจนะคะมาร่วมกิจกรรมกับทางสตาร์ของเรานะคะก็ขอเรียนเชิญท่านนะคะร่วมพิธีรดน้ำดำหัวนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ของจังหวัดระยองในวันนี้นะคะเรียกได้ว่าโอกาสแบบนี้นะคะหาได้ยากมากๆเลยนะคะที่เราจะได้มีโอกาสนะคะรดน้ำดำหัวนะคะขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ของจังหวัดระยองนะคะซึ่งวันนี้หลายๆท่านนะคะให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมกับทางสตาร์ไอทีเซ็นเตอร์นั่นเองนะคะท่านใดนะคะอยากมารดน้ำดำหัวนะคะขอพรนะคะกับทุกท่านในวันนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญเลยนะคะเพราะว่าในวันนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองและท่านรองนายกกาชาดจังหวัดระยองนะคะก็ให้เกียรตินะคะมานั่งในพิธีรดน้ำดำหัวด้วยนะคะรวมถึงท่านผู้พิพากษาหัวหน้าคณะศาลแรงงานภาค 2ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดระยองผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดระยองนะคะก็ให้เกียรตินะคะมานั่งให้ทุกท่านนะคะได้รดน้ำดำหัวขอพรนะคะในวันปีใหม่ไทยวันนี้ด้วยนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะท่านใดที่บอกว่าโอกาสแบบนี้หาได้ยากจริงๆค่ะ
ครับท่านที่เคารพครับ พี่น้องชาวระยองที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้วันปีใหม่ไทยของเรานะครับวันสงกรานต์ การที่ท่านได้มีโอกาสได้รดน้ำดำหัวได้รับพรจากผู้ใหญ่ นะครับถือเป็นสิริมงคลที่เราจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับประสบผลสำเร็จในชีวิตตลอดปีใหม่ไทย นะครับ 13 เมษายน 2559 จนถึง 3 เมษายน 160 เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับท่านที่ เดินทางมาแล้วนะครับช่วงนี้เป็นช่วงของการรดน้ำขอพรจากผู้ใหญ่นะครับ
นะคะถือว่าโอกาสแบบนี้หาได้ยากจริงๆนะคะที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดระยองผู้พิพากษาหัวหน้าคณะศาลแรงงานภาค 2ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดระยองนะคะและอีกหลายๆท่านนะคะที่วันนี้นะคะท่านให้เกียรตินะคะมานั่งให้เรานะคะได้รดน้ำดำหัวขอพรต้อนรับปีใหม่แบบไทย
กราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชสิทธินายกนะครับเจ้าคณะจังหวัดระยองนะครับ เจ้าวาดวัดเนินพระ นะครับท่านเมตตาเดินทางมาถึงบริเวณงานตั้งแต่สายๆแล้วนะครับด้วยความเมตตาเป็นอย่างยิ่งนะครับ มารดน้ำขอพรเป็นสิริมงคลนะครับเพราะว่าเวลาเราเริ่มจะได้เวลาเดี๋ยวตามกำหนดการเดี๋ยวเราจะตักบาตรกันนะครับแล้วก็ เวลา 11 นาฬิกาก็จะถวายร่วมกันถวายภัตตาหารเพลนะครับแด่พระคุณเจ้าสามเณรทั้งหมด105 รูปในวันนี้
ค่ะ
ก็เป็นสิริมงคลปีใหม่ไทย นะครับ
ค่ะ
ยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับวันนี้นะครับเรามาร่วมกัน เจ้าหน้าที่ที่เตรียมไว้ต้องเข้าประจำที่ไว้แล้วนะครับที่จะนำพระคุณเจ้าในสายที่1นะครับ สายที่1แถว A เนี่ยอยู่ด้าน ซ้ายมือนะครับแถว A เนี่ยจะเป็นท่านเจ้าคุณนะครับ ท่านเจ้าคุณพระราชสิทธินายกเจ้าคณะจังหวัดระยองวัด เนินพระนะครับแล้วก็ วัดป่าประดู่พระอารามหลวงโดยพระครูโสภิตปัญญากรเจ้าว่าวัดป่าประดู่พระอารามหลวงรองเจ้าคณะอำเภอเมืองระยองนะครับจะอยู่ในโซนนะรับบิณฑบาตในโซน A นะครับส่วนในโซน B นั้นก็จะมี พระคุณเจ้าจากวัดลุ่มพระอารามหลวงนะครับ จากวัดหนองสนมพระมหายุทธนาธรรมวังโส นะครับวัดเกาะกลอยนะครับแล้วก็วัดทับมา เสร็จพิธีการรดน้ำดำหัวขอพรนะครับจากผู้ใหญ่ของเรานะครับในอีกไม่กี่นาทีในอีก5
ค่ะ
นาทีข้างหน้า
ค่ะ
มีเวลาอีก5 นาทีนะครับ ครับ ใน โอกาส อันเป็นสิริมงคลต่อไปนี้ ผมขอเรียนเชิญ ท่านประธานในพิธี ท่านสมศักดิ์สุวรรณสุจริตผู้ว่าราชการจังหวัดระยองได้กรุณาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญครับ ครับทุกคนพนมมือขึ้นครับ ทุกคนพนมมือขึ้นครับท่านประธานกำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ความเป็นสิริมงคลของพวกเราในโอกาสปีใหม่สงกรานต์ 2559 นะครับ ในโอกาสต่อไปนี้
ระนังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตสุขติงยันต
สาธุ
ิ สีเรนะโภคะสัมปทา
สาธุ
สีเรนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีรังวิโสทะเย
สาธุ ในโอกาสต่อไปนี้นะครับ ขอเรียนเชิญท่านประธาน ท่านสมศักดิ์สุวรรณสุจริตผู้ว่าการจังหวัดระยองได้ กรุณาถวายจตุปัจจัยไทยธรรม แด่ประธานสงฆ์ครับ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชสิทธินายกเจ้าคณะจังหวัดระยอง เจ้าวาดวัด เนินพระ การกล่าวถวาย สังฆทานพร้อมกันก่อนนะครับ และเดี๋ยวจะได้รับพร รับพร จากพระคุณเจ้าพร้อมกันทีเดียวนะครับ ตั้งใจนะครับ ปฏิคันหาตุ อาเมิน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพ ตลอดกาลนานเทอญ
ขอเชิญท่านทั้งหลาย ได้รับพร จากพระสงฆ์ วันนี้ รู้กัน ทราบกันโดยทั่วไป ว่าวัน ดิถี ขึ้นคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อำนาจพระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ อำนาจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบรรดามีขอประมวลมาเป็นพลวะ เป็นปัจจัย เป็นเครื่องเกื้อหนุนให้ท่านทั้งหลายที่มีความปรารถนาความสุขความเจริญ และขอท่านทั้งหลายมีความรุ่งเรือง ในหน้าที่การงาน และมีความสุขมีความเจริญอยู่ในร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนาทุกคนทุกท่านเทอญ ต่อไปรับพรอาวาริวหาภูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกเว นัสทาโส ทิ ภ วันตุเต
พระเดชพระคุณ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชสิทธินายกพ่อเจ้าคณะจังหวัดระยอง พ่อพระครูโสภิตปัญญากร รองเจ้าคณะอำเภอเมืองระยองเจ้าวาดวัดป่าประดู่พระอารามหลวง พระคุณเจ้าทุกรูป ท่าน ประดิษฐ์พงษ์ ชิตวงศ์ ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาล หัวหน้าคณะศาลแรงงานภาค2ท่านวิทูล ชุนชาติประเสริฐผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดระยอง ท่านนุชนาถเกษตรสาระ ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดระยอง ท่าน อรุณวิชจิตท่านผู้อำนวยการ ขนส่งจังหวัดระยอง ท่านผู้มีเกียรติ ที่และก็คุณพิสมัย ผู้บริหารและคณะผู้บริหารศูนย์การค้าสตาร์ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ถือว่าเป็น วันมงคล ของชาวไทยเรานะครับเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทย ผมและก็ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดระยองท่าน นิพาสุวรรณสุจริตถือว่าเป็นสิริมงคล ที่ได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญกับพี่น้องศรัทธาญาติโยมแล้วก็ได้มารับพร จากพระเดชพระคุณ หลวงพ่อ เจ้าคณะจังหวัดระยองและก็คณะสงฆ์นะครับ ในโอกาสขึ้นปีใหม่ไทยเวียนมาบรรจบครับผม และท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดระยองต้องขออนุญาตได้กราบ รัตนา คุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดระยอง ได้ประทานพร ให้ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านพร้อมครอบครัว มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ประสบแต่สิ่งอันมงคล แล้วก็มีความสุขมากๆประสบความสำเร็จในสิ่งที่พึงปรารถนา ทุกประการตลอดปีใหม่ที่จะมาถึงนี้และก็ตลอดไปนะครับ ขอขอบคุณครับ
พ้องศรัทธารวมมาทำบุญ มาวัดแล้วอบอุ่น ร่วมบุญพุทธบูชา ไหว้พระพุทธไสยาสน์ พระนอนตะแคงซ้ายนั่นนา พี่น้องบูชา ญาติโยมเข้ามาเลื่อมใส ยึดเหนี่ยวใจหญิงชายทั่วลา พ้องชนประชา เข้ามาขอพรวอนไหว้ พระพุทธไสยาสน์ คู่วัดศรัทธานานไกล พี่น้องเลื่อมใส พระนอนตะแคงซ้ายบูชา พ่อค้าแม่ขาย ขอโชคชัย ให้มีกำไรขายค้า โชคลาภนำพา ปวงประชา มาพึ่งบารมี ขอเชิญชวนเข้ามากราบไหว้ มีพระอยู่ในใจ ร่มโพธิ์ร่มไทรมากมี กราบไหว้บูชา วัดป่าประดู่แดนธรรมสุขี กุศลมากมี สุขสีด้วยบุญสุนทาน พ่อค้าแม่ขาย ขอโชคชัย ให้มีกำไรขายค้า โชคลาภนำพา ปวงประชา มาพึ่งบารมี ขอเชิญชวนเข้ามากราบไหว้ มีพระอยู่ในใจ ร่มโพธิ์ร่มไทรมากมี กราบไหว้บูชา วัดป่าประดู่แดนธรรมสุขี กุศลมากมี สุขสีด้วยบุญสุนทาน